ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคลิปอัปเดตนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ นะฮะกรกฎาคมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ข่าวมาแล้วนะครับว่า Enma SP ได้เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้นะทุกคนนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมาประมาณวันเสาร์นะครับ เขาเรียกว่าอะไร raid น่าจะมาวันเสาร์แต่ว่า มันเป็นแค่เตรียมพร้อมนะ ยังไม่สามารถเปิดได้ ต้องรออัปเดตวันพุธหน้าก่อนแล้ว ถึงจะสามารถเปิดได้นะครับ เรทยังไม่เข้านะทุกคนนะครับ มี มีโดนหลอกทุกคนเขาเรียกว่าอะไรโดนหลอกทุก เรทเลยนะครับ เรื่องเรื่อง เรทนี้ ก็เลยมาย้ำเตือนกันไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันซะหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง อ่า Summer Workout เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรมฟาร์มนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ฟาร์ม มีฟาร์มอะไรบ้าง มีเขียนไว้บอกไหม Get Point อ้อนี่ไง ฟาร์มทุกด่านเลย ด่านปกติฟาร์มมิตามะฟาร์มปลุกพลังฟาร์มอะไรฟาร์มได้หมดเลยนะครับ ฟาร์มเพื่อเอาของมาแลกของรางวัลก็น่าจะเป็น ดีสุดก็น่าจะเป็นม้าดำปะ เออ ดารุมะดำนะครับ เศษดารุมะดำ ดีสุดละ <laughs> นะฮะ แล้วก็ อ่า กิจกรรมต่อไป อ่า battle อันนี้ผมชอบมากเลย มันปวดหัวดี นะครับ <laughs> Battle Puzzle นะครับ สอนเล่นตัวละครนะครับ เออ กิจกรรมนี้ผมชอบ มันดีตรงที่ว่ามันได้ของ ของมันดีได้ม้าดำได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียคือมันปวดหัวดีนะฮะ <laughs> ต้องมีผู้นำการเล่นที่ดี <laughs> ถึงจะสามารถผ่านมันไปได้นะครับ ต่อไปอันที่สามนะครับ อืม Fortune ลดราคามิตามะนะครับ สามารถมาดูได้ตรงนี้เลย ใน shop นะครับ แล้วก็ตรงมิตามะตรงซาวตรงนี้ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก จริงๆก็ไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่หรอก ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆเนาะ มันแพงนะครับ มันแพง อ่ะ หมดยัง อันนี้คืออะไร อ๋อ เรทอันนี้ เอ้า เรท เรทมันไม่ใช่ว่าหมดไปแล้วหรอ รู้สึกว่าเห็นหน้ากระดานมันจะปิดไปแล้ว หรือว่าเหลือแค่ร้านค้าไว้หรือเปล่า แต่กิจกรรมหมดไปแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ battle อันเก่านะครับ หลักๆก็น่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับ กิจกรรมใหญ่ที่จะเข้ามาน่าจะเป็นของ Enma ซึ่ง วันเสาร์น่าจะได้เห็นตอน ตอนเที่ยงนะครับ ก็คือน่าจะเข้าตรงนี้ แต่อย่าเพิ่งไปเปิดนะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเปิดนะครับ ยังไม่เข้านะเรทอะสำหรับคนที่ ไม่อยากเกลือนะครับ ถามว่า Enma เนี่ยเข้ามาเป็นตัวละครที่น่าสนใจไหม ตรงนี้ก็ยังไม่เข้านะ สามารถมาตรวจดูได้ตรงนี้เลย ยังไม่เข้าเห็นไหมเงายังไม่มา อ่า ผมมองว่าน่าน่าจะดีนะ เพราะว่า เป็นตัวที่เข้ามาเป็นตัว พี วี พี บอกไว้ก่อนนะ เป็นตัว พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับ ใครที่ไม่ใช่สาย พี วี พี ก็ข้ามๆไปก็ได้ หรือใครจะเปิดเอาตัวอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไร แต่ปัญหาคือตอนนี้นี่ต้องมานั่งเล่น puzzle อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้สำหรับใครที่เล่นไม่ค่อยเป็นหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองหาข้อมูลมา แล้วก็มาทำคลิปแยกให้นะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ ในแต่ละด่านนะครับ ถ้าหาได้นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนและไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ